ชาหมักคอมบูชาบิทเก้น ดื่มกับอะไรก็อร่อย มีโปรไบโอติกที่มีชีวิตด้วยนะ ชาหมักบิทเก้นเปรี้ยวหน่อย
อืมอร่อยใช่เลย
คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบิทเก้น
กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงเลยทีเดียวสำหรับประเด็นแม่ตั๊กป๋าเบียร์แถมยังมีเหล่าซุปตาและอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังมากมาย ถูกจ้างไปร่วมไลฟ์ขายของด้วยเพียบ หนึ่งในนั้นก็มีสาวใบเตยอาร์สยามด้วย งานนี้เจ้าตัวจะว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
เอาจริงๆแล้วมันคือการแบบว่าจ้างทั่วไปเหมือนที่หลายๆหลายๆเขาเรียกว่าหลายๆเคสที่ผ่านมาเนาะซึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวก็คงทำตามเขาเรียกว่าขั้นตอนของกฎหมายแล้วค่ะที่เขาจะแบบ อยากจะให้เราไปช่วยเขาเรียกว่า ให้คำแนะนำให้ปากคำในเรื่องไหนบ้างอะไรเงี้ยเราก็ยินดีเพราะว่าไม่ได้มีใบเตยแค่คนเดียวก็มี
อีกหลาย
เยอะมาก นะคะที่เราให้ความยินดีกับทางหน่วยงาน
เรากังวลในเรื่องนี้
ไม่ค่ะบริสุทธิ์ใจ
อืมเราใช้วิธีไหนฮิวใจตัวเองเพราะว่าใบเตยคือแบบที่สุดแล้วอ่ะ
ไม่รู้จะมีวิธีไหนแล้วนะเอาจริงๆนอกจาก ความบริสุทธิ์ใจ ที่เราไม่ได้รู้สึกว่าเราไม่เกี่ยวข้องจริงๆก็ทำตามความจริงความซื่อสัตย์สัตย์ตรงจริงๆของคนทำงานเราก็เป็นคนแบบคนเป็น คนที่โดนว่าจ้างอะค่ะแค่นั้นเลย
ประเด็นนี้จะจบลงอย่างไรต้องรอกันต่อไป สิ้นสุดเมื่อไหร่ข่าวลูกทุ่งจะมานำเสนออีกครั้งค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย